ตุง หรือทุง คือธง เป็นชื่อเรียกของชาวภาคเหนือที่มีปรากฏในล้านนาไทยว่า ชาวบ้านทำตุงขึ้นเพื่อนำมาถวายเป็นพุทธบูชาและในพิธีสำคัญต่างๆ โดยมีความเชื่อว่าเพื่อเป็นอานิสงส์ในชาติหน้า หรือเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตนเอง หรือญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่และละโลกนี้ไปแล้ว โดยจะแขวนไว้เบื้องหน้าเยื้องมาทางด้านข้างของพระประธานในโบสถ์ หรือบางแห่งแขวนไว้ที่กลางแจ้งและตามแหล่งโบราณสถานเก่าแก่ที่ชาวบ้านนับถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดทางเหนือที่มีงานบุญมักปักหรือแขวนตุงไว้ตามระยะทาง เพื่อให้รู้ว่ามีงานบุญ ตรงนี้มีตำนานกล่าวขานกันสืบต่อมาในประเพณีไทยทางภาคเหนือว่ามีพระภิกษุรูปหนึ่งได้ไปเห็นไม้แห้งตายท่อนหนึ่ง ลักษณะเป็นท่อนไม้ยาวสวยงามมาก จึงมีศรัทธาที่จะเอาไปทำเสาตุงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แต่บังเอิญให้พระภิกษุรูปนั้นถึงแก่มรณภาพด้วยโรคปัจจุบันเสียก่อน จึงทำให้วิญญาณของท่านผูกพันอยู่กับท่อนไม้นั้น และทำให้ต้องไปเกิดเป็นตุ๊กแกอาศัยอยู่ที่ท่อนไม้นั้นให้ได้รับทุกขเวทนาเป็นอันมาก จึงดลใจให้ชาวบ้านได้ทราบเรื่องและขอให้สร้างตุงถวายวัดแทนท่านด้วย อานิสงส์แห่งตุงนี้เองทำให้พระภิกษุรูปนั้นได้มาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีตำนานเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องตุงในตำนานเมืองหิรัญนครเงินยางที่กล่าวถึงอานิสงส์ของการสร้างตุงและการถวายตุงเป็นพุทธบูชาว่า มีนายพรานใจบาปผู้หนึ่ง ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการฆ่าสัตว์มาช้านาน วันหนึ่งได้เที่ยวล่าสัตว์ไปจนถึงวัดศรีคมคำ เห็นพระปฏิมาองค์ใหญ่มีตุงแขวนไว้ ลมพัดสวัยดูงามตายิ่งนัก พรานนั้นจึงมีศรัทธาที่จะทำบ้าง เมื่อกลับมาถึงบ้านจึงจัดแจงหาผ้ามาทำตุงแล้วนำไปบูชาพระปฏิมาองค์ใหญ่นั้น ครั้นตายไปพระยายมราชก็จะจับตัวลงนรก ทันใดนั้นตุงที่นายพรานเคยทำไว้ก็มาพันรอบกายเกี่ยวกระวัดเอาร่างของนายพรานไว้มิทันตกลงไปในขุมนรกนั้น นอกจากนี้ตุงยังมีตำนานเกี่ยวข้องกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งของทางภาคเหนือคือพระธาตุดอยตุง ซึ่งมีปรากฏในตำนานว่า เมื่อประมาณพุทธศักราช 642 พระมหากัสสปะเถระ ได้อัญเชิญพระบรมธาตุมาประดิษฐานไว้บนยอดดอยนี้แล้วอธิษฐานคันตุงยาวโยชน์หนึ่ง ตัวตุงยาว 7,000 วา กว้าง 5,000 วา บูชาพระบรมธาตุนั้น คนทั้งปวงได้เห็นตุงผืนใหญ่โตก็พากันเรียกดอยตุงสืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้ การทำตุงนี้นับว่าเป็นงานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านอย่างหนึ่งของภาคเหนือ ตุงที่นิยมสร้างนั้นมีหลายชนิดคือ ตุงกระด้างทำด้วยแผ่นไม้แกะสลักเป็นรูปต่างๆกัน ส่วนมากจะเป็นแผ่นไม้ยาวๆแกะสลักเป็นลวดลายปิดทองร่องชาติงดงาม ตุงชนิดนี้ไม่พบในถิ่นอื่นนอกจากภาคเหนือหรือล้านนาไทย ตุงกระด้างที่งดงามมากคือตุงกระด้างที่วิหารพระธาตุลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งมีอยู่หลายคัน ตุงใจ ธงสำหรับห้อยในงานพิธีต่างๆ เป็นพุทธบูชา รูปร่างเป็นธงแถบสามเหลี่ยม ห้อยด้านแหลมลงข้างล่าง ตัวธงทำด้วยซี่เล็กๆทำเป็นช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสผูกติดกันด้วยด้าย ภายในช่องจะตกแต่งทำเป็นลายประสานกันคล้ายใยแมงมุมหลากสีสวยงาม จะพบเห็นตุงใจหรือธงชัยทั่วไปเวลามีงานบุญของชาวล้านนา ตุงห้อย ธงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ ใช้ห้อยแขวนไว้ในโบสถ์วิหารหรือในบริเวณวัดเวลามีงานนักขัตฤกษ์ต่างๆตัวธงมักทำด้วยกระดาษหรือผ้า มีการไม้แบ่งผ้าออกเป็นช่อง บางทีเขียนรูปตามราศีประจำปีเกิดเพื่อใช้ในพิธีสืบชะตาหรือต่ออายุ ตุงสามหาง ธงที่ทำด้วยผ้าขาวใช้เป็นสัญลักษณ์แทนตัวผู้ตาย ความยาวของธงจะเท่ากับความสูงของผู้ตาย ธงสามหางนี้จะใช้เป็นธงนำหน้าขบวนแห่ศพไปวัด ธงสามหางหรือตุงสามหางนี้ ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวสูงสุดของชาวพุทธทั้งเมื่อยังมีชีวิตอยู่และชีวิตหาไม่แล้วก็ยังใช้ธงสามหางเป็นเครื่องนำทางไปสู่สุคติตามความเชื่อของชาวล้านนา ลักษณะรายละเอียดการตกแต่งของตุงนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท้องถิ่น เช่น ทางภาคเหนือนิยมถักทอตรงชายตุงเป็นรูปช้าง ม้า ปราสาท ด้วยฝ้ายสีแดงบนผืนตุงสีขาว ส่วนทางภาคอีสานทำเป็นรูปใยแมงมุม โดยใช้เส้นฝ้ายมาสานกันให้ได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นหนึ่งใยแล้วนำแต่ละใยนี้มาต่อกันเป็นผืนยาว การทิ้งชายยาวของตุงให้ปลิวไสวไปตามลมขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เพราะชาวบ้านมีความเชื่อว่าหลังจากที่ตนละโลกนี้ไปแล้วจะพาดวงวิญญาณของตนไปสู่ยังสวงสวรรค์